You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah.
ส วัสดีครับผมแมนกูซ่านะครับผมกลับมาพบกับแมนอย่างเช่นเคยนะครับถ้าเห็นแมนคนเดียวแสดงว่าแมนต้องมาปล่อยรถอย่างเช่นเคยนะครับเดี๋ยววันนี้บอกไว้เลยว่าโปรไฟล์ลูกค้าเนี่ยนะครับผมอาชีพอะไรมาออกรถอะไรนะครับผมเดี๋ยวตามไปดูกัน ครับพี่เก่งสวัสดีครับพี่ออฟสวัสดีครับสวัสดีครับผมวันนี้มาทำอะไรพี่
มาเอารถครับ
มารับรถนะมารับรถโอเคใครเป็นคนออกนะ
ผมครับ
พี่ออฟเป็นคนออกไอพี่เก่ง
ครับผม
พี่เก่งทำอาชีพอะไรครับพี่
ครับแพนด้าครับ
ขับฟู้ดแพนด้า
ครับผม
ออกรถได้เหรอพี่
ออกได้ครับเต็นท์นี้ออกได้ครับ
พี่แมนจัดมาแล้ว
ใช่ครับ
โอ <laughs> เคครับผมนะบางลูกค้าเนี่ยบางทีแบบฟู้ดแพนด้าแก๊ปอะไรเงี้ยเขาบอกออกยากกันหมอกแต่นี้จบนะครับผมนะผมถามหน่อยขับฟู้ดแพนด้ามานานเท่าไหร่แล้วครับ
ปีกว่าๆครับ
ปีกว่าเนาะ โอเค เอกสารมีอะไรบ้างยุ่งยากไหม
ไม่ยุ่งยากครับ ก็บัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้าน
ครับผม
แค่นี้ครับ
statement ย้อนหลัง
ก็เซ็นเป็นย้อนหลัง
แล้วก็ไทยวี50
แค่นั้นนะครับ
เนาะแค่นี้เอง
ครับผม
มาจัดวันไหน
มาจัดวันที่23
23รับรถวันที่
27ครับ
27นะครับผมก็ได้ยินจากปากลูกค้าแล้วนะครับผม ได้เห็นรถช่องทางการติดต่อไหนบ้างครับเห็นที่ไหนขับผ่านมาใช่ไหม
ทาง
ใช่ครับในเว็บครับพี่ในเว็บแล้วก็ขับผ่านมาพี่
อ๋อในเว็บ อ๋อในเว็บก็คือ
ครับผมเขาบอกว่าเต็นท์นี้ออกง่ายพี่เต็นท์นี้ออกง่ายใช่ใช่ครับ
search ดูใช่ไหม 29 Automobile
ใช่ครับ
ก็เลยเข้ามาดู
ใช่ครับ
นะครับเอางี้พี่เก่งฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแนะนำหน่อยออกรถที่นี่เป็นไง
ฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆด้วยนะครับผม29 Automobile นะครับผมหรือ ในช่องทางนะครับผมใน www 29mobile.com นะครับผมติดต่อได้เลยนะครับผมฝากไว้ครับ
นี่ รถดีรถสวยแน่นอน
รถดีรถสวยครับผมต้องที่นี่ที่เดียวครับ29 Mobile ครับ
นี่เอาพี่เก่งฝากบ้างพี่เก่งเป็นไงบ้าง
ออกง่ายครับที่นี่ครับออกง่ายทุกอาชีพ
ไม่จกตา
ไม่จกตาพูดง่ายคุยดีทุกคำครับ
ครับผมโอเคนะก็ได้ยินจากปากลูกค้าแล้วนะครับผมเพื่อนเพื่อนพี่น้องๆนะครับผมสนใจรถมือสองสภาพเกรดเอนะครับเรียนเชิญเลย29 Automobile พระราม 9ตัดใหม่นะครับผม ช่องทางการติดต่อเนี่ยก็จะมีเพจหลักๆของเรานะครับผม29 โต้นะครับผมพระราม 9 search ไปเลยนะครับแล้วก็จะมี TikTok นะครับผม YouTube นะครับลองเข้าไปพิมพ์ได้เลยนะครับก็ขอบคุณที่เลือกเรานะครับผมขอบคุณที่ไว้ใจเรานะครับผมเรายินดีให้บริการจากใจจริงเพราะเราคือมืออาชีพขอร้องเถอะครับให้มาจบที่เราก็นะครับผมเดี๋ยวแม่ขอเขียนเอกสารก่อนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวพาลูกค้าดูรถอีกทีหนึ่งนะครับผมก่อนส่งมอบนะก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกัน EP ต่อไปนะครับ
It's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. Hey, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff.